กระทรวงพาณิชย์ก็เปิดเผยสถิติการยื่นขอจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนบริษัทจัดตั้งใหม่ในเดือนเมษายนลดลงค่ะ พร้อมต้องติดตามปัจจัยเสี่ยง แล้วก็ความชัดเจนทางการเมืองอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าในเดือนเมษายนที่ผ่านมามีผู้ประกอบธุรกิจยื่นขอจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนบริษัทจัดตั้งใหม่ทั่วประเทศจำนวน สี่พันสองร้อยหกสิบห้า ราย ลดลง เก้าร้อยแปดสิบสาม ราย หรือร้อยละ สิบเก้า เมื่อเทียบกับเดือนมีนาคมสำหรับนิติบุคคลที่จดทะเบียนเลิกทั่วประเทศในเดือนเมษายนมีจำนวน แปดร้อยสามสิบเจ็ด ราย ด้านมูลค่าทุนจดทะเบียนจัดตั้งใหม่ในเดือนเมษายนมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท โดยประเภทธุรกิจที่จดทะเบียนจัดตั้งสูงสุด ห้า อันดับแรกได้แก่ ก่อสร้างอาคารทั่วไป สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ราย อสังหาริมทรัพย์ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ขายส่งเครื่องจักร เก้าสิบเก้า ราย ภัตตาคารร้านอาหาร แปดสิบแปด ราย และธุรกิจให้คำปรึกษาด้านการจัดการ เจ็ดสิบเจ็ด ราย ส่งผลให้ปัจจุบันมีห้างหุ้นส่วนบริษัทจำกัดดำเนินกิจการอยู่ทั่วประเทศ ห้าแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ราย มีทุนจดทะเบียนรวมทั้งสิ้น สิบจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาท สำหรับการจดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนบริษัทในเดือนเมษายนที่ผ่านมาลดลง เนื่องจากการจดทะเบียนธุรกิจค้าสลากลดลง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมา และการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศตัวเลขอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลดลงเหลือร้อยละ สองจุดเจ็ด สาเหตุจากความไม่สงบทางการเมือง ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับภาครัฐในการจัดทำงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ล่าช้า และผลกระทบต่อความเชื่อมั่นภาคธุรกิจและเอกชน อย่างไรก็ตามยังคงมีปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด ได้แก่ความชัดเจนทางการเมือง การกำหนดอัตราจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งจะหมดอายุลงภายในเดือนกันยายนนี้ การเพิ่มกิจกรรมเพื่อผลักดันการส่งออกให้ขยายตัวตามเป้าหมาย ซึ่งคาดว่าจะดีขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก